Ra-ta-ta-ta. I bring the pain like.
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคาร CIMB ไทย ขอเคียงข้างเพื่อก้าวต่อไปกับคุณในทุกการเปลี่ยนแปลง Forward Your Challenge.
ไล่เพลงกันก่อนเลยนะคะสำหรับใครที่ขอเพลงของ PP มา It's Okay Not to Be Alright แน่นอนคุณได้ยินไปแล้วนะคะ เราเริ่มต้นกับใจเกเรอันดับที่ 14สำหรับ Tattoo Color และ playlist ของเราค่ะ ไม่มีเธอไม่ตาย It's Okay Not to Be Alright 17 นาทีถูกออกแบบให้อยู่คนเดียวแล้วก็ Pink Venom นะคะ ก็ไล่เพลงเปิดให้คุณผู้ฟังนะคะ อาจจะยังไม่ครบรอสักครู่หนึ่งใครที่อยากฟัง กินรอแป๊บนะคะ เมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องไข้เลือดออกค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของหน้าฝนใช่ไหมคะแล้วก็เราพูดถึงเรื่องที่แบบบางครั้งปัญหาเรื่องของสุขภาพ มันมาแบบที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ คุณผู้ฟังบางคนก็เลยส่งบอกว่า ตัวเขาเองเนี่ยจากที่เคยเป็นเด็กที่ไม่กลัวเข็มฉีดยา พอโดนหมอเจาะปลายนิ้วจนพรุนไปหมดทุกนิ้วตอนนี้พูดถึงก็สยอง เพราะว่าที่อ่านข้อความมาทั้งหมดคือเขาส่งมาว่าเขาเคยเกือบตายเพราะต้องเจาะเลือด ตรวจทุกชั่วโมง ตอนนั้นเป็น ไข้เลือดออกเหมือนที่อ้อมคุยกับคุณกวงว่าปุบปับรับโชคอะเป็นไข้เลือดออก4สายพันธุ์อะอยู่ว่าที่เราจะเป็นสายพันธุ์ไหนใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วพอเป็นอะ มันจะผอมลงเพราะว่ามันหนึ่งในนั้นของอาการคนที่เป็นไข้เลือดออกคือมันจะเบื่ออาหารหรือไม่อยากอาหาร
ถูก ไม่อยากเลย
ต่อให้คุณที่เป็นคนที่กินเก่งยังไง มันก็จะกิน
ไม่อยาก
ไม่ค่อย
ใช่
อาหารที่เคยกินได้แบบเป็น double ก็จะเหลือหนึ่ง
ก็ไม่ได้ ใช่
หรือไม่ถึงด้วยเพราะมันจะหวบอ่ะ
ใช่ อยู่ได้โดยไม่ต้องกิน
โอ้ตายแล้ว
กินแต่น้ำ
ตอนนั้นน่าจะบำเพ็ญเพียรไปเลย
ใช่ ๆ
คือแบบตายแล้ว IF จริงๆนะ
ใช่
แล้วก็บางคนต้องอยู่โรงพยาบาลเหมือนคุณผู้ฟังเนี่ยค่ะที่ส่งมาตอนเป็นเด็กอันนี้อาจจะต้องอยู่โรงพยาบาลเพราะว่าต้องเจาะตรวจเลือดทุกชั่วโมง
ทุกชั่วโมงใช่ครับ
ในขณะที่บางคนอาจจะคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านก็ต้อง
ถูกแล้วแต่ค่าเกล็ดเลือดอะ อา
อยู่ที่ตรงนั้นก่อนแต่ตามอาการจะต้องยังไงต้องให้คุณหมอเป็นคนประเมินถูกไหม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วเขาบอกเลยว่าถ้าเป็นอันเนี้ยห้ามซื้อยากินเอง
ถูก
ยังไงต้องให้คุณหมอประเมินเขาจะนัดทุกกี่วันกี่วันและแน่นอนคนที่เสี่ยงต่อการเป็นไข้เลือดออกกว่าคนอื่นแน่นอนค่ะเด็กเล็ก
ครับ
ผู้หญิงตั้งครรภ์
อือฮึ
ผู้สูงอายุผู้ป่วยที่มีโรคเม็ดเลือดหรือว่าฮีโมโกลบินที่มันไม่ปกติ
อืม ต้องเลย
รวมไปถึงผู้ป่วยที่มีโรคติดต่อเรื้อรังไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหัวใจโรคไตอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะ
ครับ
พอพูดเรื่องเจ็บป่วยคุณผู้ฟังส่งข้อความมาแบบกันเยอะเพราะว่า
อือฮึ
คงมีทั้งประสบการณ์ที่เคยป่วยโรคอื่นด้วยอะเนาะ
ครับ
ก็เนี่ยแหละค่ะมันคือเรื่องของการดูแลตัวเองซึ่งใครถนัดทางไหนอ่ะ จริงๆมันแล้วแต่นะ แพทย์ทางเลือก
อือฮึ
แพทย์แผนปัจจุบันอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณดีขึ้นและหายไปพี่กวง
ถูกต้องครับ
แต่ทางที่ดีอ่ะ การเปลี่ยนเขาเรียกอะไรนะสุขลักษณะการใช้ชีวิตป่ะ
อือฮึ ใช่ครับ
หรือว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตมันก็มีผลนะ
รู้ว่าอะไรที่มันทำแล้วไม่ดีอะ ก็ลด ๆ บ้าง อะไรกินไม่ดีก็ลด บ้าง
แต่ไม่ใช่ว่าแต่เราไม่ได้ประมาทว่าโหกินดีเท่านั้นที่จะทำให้แข็งแรง
ไม่ใช่ๆ ๆ
หรือออกกำลังกายขนาดนี้คงจะต้องไม่ป่วยเราต้องบอกกันก่อนว่าพื้นฐานของมนุษย์ยังไงความเจ็บป่วยเป็นเรื่องปกติ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าถามว่าเราออกกำลังกายเพื่อ ให้ถ้าเกิดการเจ็บป่วยเนี่ยมันจะฟื้นตัวได้เร็วขึ้น
เมื่อเราป่วย ถูกต้องใช่ครับ
แต่ถ้าหักโหมไปมันอาจจะทำให้เราทรุดหรือโทรมก็ได้นะคุณผู้ฟังมันต้องดูคนอื่นเขาอาจจะวิ่งได้10โลต่
ถูกต้อง อืมถูกต้อง
อวันนะหรือ5โลต่อวัน
ใช่ครับ ใช่
ถ้าเราไม่ไหวคุณผู้ฟังอย่าเอามาตรฐานเขา
ถูกต้อง
มาเป็นมาตรฐานเราเหมือนอ้อมไปกับกวงเงี้ย
ครับ
กวงวิ่งไปเลยเพราะกวงไม่มีปัญหา
ถูกๆ ใช่
กวงเราวิ่งไม่ไหวว่ะแต่เราก็หารองเท้าที่ support
ใช่ครับ
แล้วเดิน
อือฮึ
เอ้ามันไม่ได้มาแข่งกันที่เธอได้10ฉันต้องได้ 10
ไม่เกี่ยวๆอือฮึ
ไม่ได้นะคุณผู้ฟังร่างกายเราไม่เหมือนกันแต่ถามว่าทำไมเราถึงต้องขยับตัวออกไปเดินไปเหินหนึ่งเราได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้อยู่กับธรรมชาติขึ้น
ถูกต้องครับ
ตอนเดินทั้งสมมุติถ้าเราไม่ได้ไปยิมนะ
อือฮึ
แต่ถ้ามันไม่นั่นจริงอยู่ยิมก็ได้คือให้ร่างกายไม่ได้ทำงานแต่เราพูดถึงกรณีที่เราออกไปเดินสวนนะ
ใช่ครับ ถูกต้องๆ ครับ
ของมหาวิทยาลัยของศรีปทุมเอ้ยของ
อืม มสว
มสวเนี่ย
ครับ
เราบางทีเราก็ไปเดินตาม
ใช่ๆข้างสนามบอล
ข้างสนามฟุตบอล
ใช่
แต่อย่างน้อยที่สุดเราเดินใต้ท้องฟ้าที่ใช่ป่ะพี่กง
ใช่ ได้รับอากาศ
ใช่ไหมแล้วเราเห็นสิ่งมีชีวิตสิ่งอื่น
อืม ถูก
ก็คือเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆเขาก็วิ่งเล่นกันแค่เราต้องหลบลูกบอลเขาเท่านั้นเองู
ครับ ถ กๆ
ในบางจังหวะก็ฝึกไหวพริบไป
อือฮึ ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่อยู่แถวนี้ แน่นอนสวนตอนนี้เขากระจายเปิดเพิ่มขึ้นถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
คุณผู้ว่าเนี่ยเขาบอกว่าสวนให้เปิดเร็วขึ้น
อือฮึ ใช่
รู้สึกบางสวนตี 4:30
ใช่ครับ
แล้วก็ปิดบางสวนตี 4 ทุ่ม
ใช่ บางส่วน สามทุ่ม
บางสวน 3 ทุ่มแต่บางสวนก็ได้ยินว่าผู้ว่าให้ปิด
อืม
4 ทุ่มนะแต่พอถามรปภ.รปภ.แบบปิด
ใช่ครับ
3 ทุ่ม
ครับ
ยังมีอยู่แต่ก็คงขึ้นอยู่กับ นโยบายของแต่ละที่ด้วยนะ
ใช่ครับ ๆ
ถามว่าดีไหมเมื่อวานก็ได้มีโอกาสไปเดินสวนเบญ
เบญจกิติ อือฮึ
ที่เป็นเขาเรียกอะไรนะหอประชุม
หอประชุมสิริกิติ์ ติดกับศูนย์สิริกิติ์ อา
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นริมน้ำมันก็จะเป็นบ่อน้ำถูกไหมคะแล้วก็เดินวนกันอยู่อย่างเงี้ยนะประมาณโล8
ใช่ครับ ถูกครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมมันไม่ถึง 2โลนะ
ใช่ครับ ไม่ถึง 2โล
ประมาณโล8แล้วรอบนั้นก็จะมีที่ปั่นจักรยานซึ่งต้องบอกก่อนว่าที่ปั่นจักรยานเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ให้ปั่นเร็วเกินนะ
อือฮึ ถูกต้อง
ไอ้ประเภทซ้อมแข่งเนี่ย ก็คนก็เคืองกันนักต่อนักละใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้มีไว้ให้ซ้อมแข่ง
ใช่ เพราะยังไงมันจะมีคนเดินอยู่
ให้ออกกำลัง
อืม มันอันตรายใช่
เขามีไว้ให้ออกกำลังออกกำลังกับซ้อมแข่งมันคน
คนละเรื่องกัน
ละแบบนะคะ
ใช่ครับ
ก็แต่ว่าพอที่ผ่านมาเนี่ยพอมันมีการปิดมีอะไรสักอย่างเนี่ยคือเขามีการเตรียมที่จะทำขยายพื้นที่ตรงโรงงานยาสูบให้เป็นสวนสาธารณะอยู่แล้ว
ใช่ครับ
พอเปิดมาเนี่ย มาติดโควิดคนก็อาจจะยังไม่ค่อยได้ไปแต่ตอนเนี้ยพอเขาเปิดปลดล็อกปุ๊บ
ใช่ครับ ถูกต้อง
ไปกันให้ลืมเลยอะ
ใช่
ไปแบบแต่สวนเขาดีนะ
สวนเขาดีจริง
สวนเขาดีคือเอาว่าหลายๆคนไปเพื่อถ่ายรูป
ๆ ใช่ครับ
บางคนไปเพื่อออกกำลัง
ถูกต้อง
แต่ถามว่า นี่ดีใจนะที่เห็นคนไปถ่ายรูปก็ยังดีใจเพราะอะไรคุณกวงว่าเราดีใจ
ใช่ครับ ถูก ผมว่ามัน คนได้มาใช้พื้นที่อะ ได้ฝึกความแบบว่า
ใช้ของส่วนรวม
ใช่ รักใน ของสาธารณะอะ อืม
จิตสาธารณะมันจะมีขึ้นนะเพราะว่าการใช้ของสาธารณะเนี่ยไม่ใช่มีแต่สิทธิ์ของฉัน
ใช่ครับ ถูกต้อง อืม ถูกต้อง
มันจะมีสิทธิ์ของคนอื่นที่ต้องเคารพเหมือนเราเห็นทรายว่า ถนนเนี่ยถ้าเราจะเดินอ่ะอันนี้ฝั่งซ้ายคือพวกที่เดิน
อืม
ขวาคือพวกที่วิ่ง
ใช่
หรือว่าตรงนี้เป็นเลนจักรยาน
อาถูกต้อง
หรืออันเนี้ยเป็นเลนเหมือนถนนเลยอะค่ะมุ่งไปข้างหน้าไม่ใช่ให้วิ่งสวน
อืม
คือบางเส้นมันจะเขียนเลยว่าไอ้สัญลักษณ์บางอย่าง
อืมหัวชี้ไปทางไหนอืม
หัวไปทางไหนก็คือแปลว่าเราไปทิศนั้นคือมันมีคนผิดได้
อืม
คือทุกที่อ่ะมันมีการผิดพลาดเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเราฝึกถูกไว้ก่อน
อือฮึ
ไม่ได้ฝึกผิดแล้วก็ไปบอกว่าใครๆก็ทำ
อืม
ฝึกถูกอ่ะเคารพความถูกต้องของคนอื่นด้วยเพราะว่าการที่เราวิ่งผิดคนหนึ่งคนอื่นก็ต้องมานั่งหลบเราปะ
ใช่ครับ
เผลอๆทะเลาะอีกหัวร้อน
อืมใช่
ใช่ไหมแทนที่จะไปแล้วหย่อนใจอ่ะ
อืม
ไปแล้วใจตึงเลย
ใช่
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งและที่สำคัญต่อให้คุณลงไปถ่ายรูปนะคุณก็ต้องหามุม แปลว่าเดินมันก็ต้องเดินน่ะ
อืม
มันต้องเดินน่ะแล้วเมื่อไหร่ที่เราเดินแล้วเรารู้สึกว่าอากาศดี เดินแล้วเรามีความสุขอ่ะ
อืม
สิ่งแวดล้อมดีอ่ะ
ใช่ครับ
เราอาจจะอยากเดินอีก
ใช่
สวนสาธารณะเป็นที่ที่แบบเอาว่าเป็นที่ที่น่าสนับสนุนให้ไปเนาะ
ใช่ครับ
แล้วพอมันทะลุได้ถ้าคุณผู้ฟังหลายคนเคยไปอ่ะนะคะหรือทราบข่าวอยู่แล้ว ก็คือตอนนี้สวนเบญอ่ะ
อือฮึ
ถ้าเราเลาะไปมันจะมีสะพาน
สะพานเขียวใช่
เขียวๆที่เขาชอบถ่ายรูปกันอ่ะเนาะหรือว่าเขาใช้หลายคนก็ใช้สัญจรจริงๆ
อือฮึ ใช่ครับ ถูกครับ
ข้ามไปมันจะตัดผ่านทางด่วน
ใช่ครับ
พอตัดผ่านทางด่วนแล้วมันจะไปเชื่อม
กับสวนลุมพินี
ไปถึงสวนลุ่มเลยทีเดียวนะคะจริงๆแล้วเส้นทางอันเนี้ยใช้เป็นเส้นทางเดินทางได้สำหรับใครหลายๆคนจะออกกำลัง
ใช่ครับ ใช่
เหลือแค่ว่ามันจะมีห้องน้ำในที่ทำงานให้แบบอาบน้ำได้ไหม
อืม
พักแบบว่าเช็ดเนื้อเช็ดตัวมันจะช่วยให้คนแบบเดินสบายเลยนะเพราะว่าพื้นเขาดีนะ
ใช่ครับ ใช่เป็นก็ดี
พื้นเขาดีอะไรอย่างเงี้ยอ้อมรู้สึกว่าอ่ะ ฝนซาซาแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ไปใช้ชีวิตด้านนอกกันนะคะสำหรับ่ใครที่อยู่ห้องแอร์เยอะๆ
ใช เปลี่ยนจากเข้าห้างเป็นเข้าสวนสาธารณะบ้าง
ไปผ่อนคลายตัวเองนะคะแล้วถ้าวิ่งแล้วกลับบ้านแล้วเปียกฝนก็อยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรกับฝนกลัว <laughs> ก็กลับบ้านกินยาอาบน้ำแต่ก็อยากจะเชิญชวนให้ไปจริงๆนะโดยเฉพาะวันนี้นะคะฟ้าใส
ฟ้าโปร่งทีเดียว
ถ้าเกิดว่าใครไปได้ไปแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ทักมาชอบมากถ้าอ่านแบบใจไม่ดีนี่ก็เรียกอ้อมพี่อ้อมพระโขนงอีกแล้ว แต่อันนี้เข้าใจ <laughs> สวัสดีครับพี่อ้อมพระโขนงเอกมัยทองหล่อท้องฟ้าแจ่มใสการจราจรปลอดโปร่งดีมากๆแล้วตอนนี้ผ่านไปเกือบชั่วโมงยังปลอดโปร่งอยู่ไหมครับ
EFM Fandom Live.
ร่วมส่งความฟินโดย สินเชื่อบุคคล ธนาคาร CIMB ไทยสำหรับคนมีเครดิต
แฟนดอมของเราศุกร์นี้เจอกัน Proxy 3 หนุ่มมาเลยนะคะกรวิกเตอร์แล้วก็คิมเรามาเจอกันเต็มๆค่ะ 2 ทุ่มครึ่งยาวๆไปจนถึง 4 ทุ่มนะคะกับสินเชื่อบุคคลธนาคาร CIMB ไทยสำหรับคนมีเครดิต add ไลน์เลย @CIMB Personal Loan ค่ะ
EFM Fandom Live.